สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Sanookky D car ค่ะ วันนี้นะคะนุกพาชม Z Edition สี่ ประตูค่ะ ตัวเตี้ยหน้าหล่อรุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้กำลังจะเดินทางไปส่งมอบที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสีเทาดำเกียร์ออโต้เกรดรุ่นมิดนะคะ เดี๋ยวนุกพาชมว่าลูกค้าเนี่ยมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมจากความหล่อที่มาเดิมๆอยู่แล้วบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันจากตัวล้อแม็กเลยนะคะ อย่างที่นุกเคยทำคลิปไปใน อี พี ที่แล้วนะคะ ว่าล้อแม็กเนี่ยสำหรับรุ่นปรับปรุงโฉมใหม่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็สีแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะ มีสเกิร์ตด้านหน้านะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังเพิ่มมาให้นะคะ สเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเวลาใส่แล้วมันก็จะดูเต็มขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะคะ รุ่นที่ไม่มีสเกิร์ต เวลาแต่งเนี่ยมันก็จะเข้ากับรถแล้วก็รับกับรถมากเลยนะคะ ทำให้รถเนี่ยดูหล่อขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นเลยค่ะสำหรับชุดสเกิร์ตที่ให้มาทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวนุกจะพาชมว่ารถคันนี้นะคะ มีใส่อุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากอุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ นั่นคือโช้คฝากระโปรงหน้านะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็คือเวลาที่เราเปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ย ฝากระโปรงหน้ารถคือมันไม่หนักเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้ตามคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็คือปล่อยมือได้เลยนะคะ อันนี้นิยมใส่ในทั้งได้ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงเลยนะคะ ซึ่งตัวสูงเนี่ยฝากระโปรงมันจะหนักนะคะ อันนี้นุกทำแถมให้ลูกค้า คือเวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ยปล่อยมือได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่หนักเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าสุดๆเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือไฟตัดหมอกค่ะ ลูกค้า request มาว่าอยากได้ไฟตัดหมอกเพิ่มจังเลยค่ะคุณนุกจัดให้เลยค่ะ ใส่ไฟตัดหมอกให้กับรถไปเลยค่ะ จากที่หล่ออยู่แล้วยิ่งมีไฟตัดหมอกเพิ่มเข้าไปเนี่ย โอ้โห รถคันนี้ยิ่งดูหล่อขึ้นเลยค่ะลูกค้า อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ คุณลูกค้าเลือกซื้อความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้กับรถคันนี้ค่ะ ด้วยการเลือกติดอุปกรณ์กล้องมองหลังเพิ่มเติมเข้าไปด้วยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ เลือกเสริมความหล่อด้วยชุดบันไดข้างสีดำทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ชุดกันสาดประตูนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเบ้ามือจับเคปล่านะคะ ป้องกันในส่วนของกุญแจหรือว่าเล็บนะคะ เวลาที่เราเผลอไปจับตรงที่เปิดประตูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ตัวสีรถเนี่ยไม่เป็นรอยนะคะ จะเป็นสีดำลายเคปล่าแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะสำหรับภายในนะคะที่มากับรถเดิมๆเนี่ยปกติเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ นุกจัดหนักจัดเต็มสำหรับคันนี้นะคะ แถมเบาะหนังให้ลูกค้าไปเลยค่ะ แล้วนอกจากจะเป็นเบาะหนังแล้วเนี่ยตรงแผงประตูเนี่ยเขาก็ยังบุหนังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ได้แถมแค่เบาะนะคะ เบาะสวยงามมีมาตรฐานนะคะ ที่สำคัญลูกค้าสามารถเลือกสีของเบาะได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ของสีเบาะด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำแล้วก็ได้สีเทานะคะ ในส่วนของฟิล์มรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นความหล่อโดยรวมนะคะ กับเจ้า Revo ตัวเตี้ยหน้าหล่อ Z Edition สี่ ประตูค่ะ เกรดรุ่นมิดเกียร์ออโต้นะคะ ที่กำลังจะเดินทางไปหล่ออยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วค่ะ วันนี้นุกก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับนุกใน อี พี นี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์นะคะ สามารถโทรหานุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุกทิ้งเบอร์โทรหรือว่าแอดไลน์สอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ค่ะ วันนี้นุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ นุกจะมาแนะนำหรือว่ามารีวิวอะไรติดตามชมนุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ